สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่เกิลค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนอ่านและเขียนคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลได้ค่ะ นักเรียนลืมหรือยังคะว่ามาตราตัวสะกดในภาษาไทยคืออะไรนะ มาตราตัวสะกดก็คือเสียงพยัญชนะสุดท้ายของพยางค์หรือคำ มาตราตัวสะกดก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันคือมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรากับมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ นักเรียนดูคำนี้ค่ะ หอนออาวอหนาว คำนี้อ่านว่าหนาวเนาะ คำว่าหนาวนะคะ มาจากพยัญชนะต้นคือตัวหอหีบกับนอหนูเนาะ ประสมด้วยสระอา มีตัวสะกดด้วยคือตัววอแหวนนะคะ ซึ่งวอแหวนก็เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่เกิลนั่นเองค่ะ สำหรับตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ ก็คือคำที่มีตัวสะกดตรงตามชื่อมาตราเลยนะคะ ซึ่งมีอยู่4มาตราด้วยกันคือ มาตรากง มาตรากลม มาตราเกย และมาตราเกิลค่ะ ซึ่งเราเรียนกันไปแล้ว3มาตรานะคะสำหรับมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ สังเกตนะคะ ตัวที่เป็นตัวสะกดเนี่ยงองูเห็นไหมชื่อตรงมาตราเลยกออกงอกงใช่ไหม มอม้า ก็อยู่แม่กลม ยอยักษ์อยู่แม่เกย วอแหวนก็อยู่แม่เกิลนะคะ จะไม่มีตัวอื่นเลยจะมีเพียงตัวเดียวนี่แหละ ชื่อตรงตามชื่อมาตราเลยนะคะ ส่วนมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ก็คือคำที่มีตัวสะกดเป็นพยัญชนะตัวอื่นที่ไม่ตรงตามชื่อมาตรานะคะ แต่ออกเสียงเหมือนมาตราตัวสะกดนั้นก็จะมี4มาตราด้วยกันคือ มาตรากก มาตรากด มาตรากบ และมาตรากลนะคะ ซึ่งเราเรียนกันไปแล้ว3มาตราก็คือมาตรากก มาตรากบ และมาตรากลนะคะ วันนี้เรามาดูมาตราแม่เกิลกันก่อนนะคะ มาตราแม่เกอก็คือคำที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดวอแหวนนะคะ เห็นไหมตรงตามชื่อมาตราเลยนะคะเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะตัวอย่างคำก็ได้แก่คำว่าดวงดาวดวงดาวมีสองพยางค์พยางค์ที่สองนะคะเป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลก็คือมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ไข่เจียว นี่ค่ะ พยางค์ที่สองคือเจียวนะคะก้าวร้าวก้าวร้าวนี่ทั้งสองพยางค์มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลทั้งสองพยางค์เลยเพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดสองพยางค์นะคะ มาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลกันบ้างค่ะ คำนี้ค่ะอ่านว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวคำนี้เด็กๆเขียนผิดกันบ่อยมากนะคะนักเรียนจำเอาไว้เลยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวรรณยุกต์จะต้องเป็น จัตวาทั้งสองพยางค์เลยนะคะเด็กๆหลายคนเนี่ยชอบเขียนเป็น ไม้ตรีมานะคะนักเรียนต้องเขียนเป็นวรรณยุกต์จัตวามานะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนาะพยางค์ที่สอง นะคะมีตัวสะกดเป็นตัววอแหวน คำนี้ค่ะมะพร้าวนะคะมะพร้าวก็มีตัวสะกดวอแหวนเหมือนกันนะ แถวยาวอันนี้แถวยาวทั้งสองพยางค์เลยนะคะมีตัวสะกดเป็นตัววอแหวนทั้งสองพยางค์ เปลวไฟ เปลวไฟพยางค์แรกค่ะพยางค์คำว่าเปลวนะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอันนี้สองพยางค์เลยที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ตะหลิวอันนี้ก็คือพยางค์ที่สองนะคะที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดจะสังเกตเห็นว่าทุกคำเนี่ยล้วนแต่มีคำที่มีตัวสะกดคือตัววอแหวนใช่ไหมคะดังนั้นแสดงว่ามันเป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลด้วยนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างคำอื่นๆนะคะก็นักเรียนอ่านไปพร้อมครูค่ะ เจ้าบ่าว ข้าวสุก ลูกสาว พราวแพรว แก้วน้ำ บิดเบี้ยว เคี้ยวข้าว เลี้ยวขวา หัวคิ้ว นิ้วมือ สีเขียว เชี่ยวชาญ ผิวหนัง เล่นว่าว ข่าวคราว ก้าวหน้า เรื่องราว รอยร้าว ตะคริว ลิ่วล้อ ก็จะเป็นคำที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดทั้งนั้นเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีคำที่อยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนด้วยนะคะ ตรงอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ อ่านคำและสังเกตตัวสะกดค่ะคำนี้อ่านว่า เดี๋ยว แล้ว อ้าว หนาว เหว ผักขาว ก้าวไป ใส่แก้ว แจวเรือ เสือหิว ปลิวลม ชมดาว สาวสวย นักเรียนสังเกตนะคะคำทุกคำมันจะมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดเนาะ บางคำเนี่ยอย่างปลิวลม ปลิวลมมี2พยางค์เนาะ โดยพยางค์แรกเนี่ยมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด พยางค์ที่2มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะคำว่าลม มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกด แต่เราก็ถือว่าคำนี้มันเป็นคำที่อยู่ใน มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างการใช้คำในประโยคนะคะ นักเรียนดูประโยคแรกค่ะ น้องชายของฉันชอบเล่นว่าว นักเรียนสังเกตหาคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลสิคำไหนคะ คำไหนคะในประโยคแรก ก็คือคำว่าว่าวนั่นเองนะคะ มาดูประโยคถัดไปค่ะ คุณแม่ใส่เสื้อสีขาว นั่งดูข่าวอยู่หน้าโทรทัศน์ นักเรียนหาซิ มี คำไหนที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลบ้าง ก็คือคำว่า สีขาวกับคำว่า ขาวนั่นเองใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ต่อไปมาดู ประโยคสุดท้ายนะคะ คุณยายเก็บมะพร้าวมาทำขนม มีคำไหนคะที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิล แม่เกิลต้องมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดเท่านั้นนะคะ ก็คือ มะพร้าวนั่นเองเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้มาเล่นเกมกันค่ะ คำใดต่างจากพวก จับเวลาค่ะ คือคำว่า มะกรูดนั่นเอง เพราะว่าคำ3คำนี้นะคะ มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกอแต่คำสุดท้ายไม่มีนั่นเอง มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ มาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ คำใดต่างจากพวก นักเรียนคิดว่าคำว่าอะไรคะ คำตอบก็คือคำว่า พายเรือนั่นเองนะคะคำอื่นๆนะจะมีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่เกอก็คือมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดหมดเลย ส่วนคำนี้ไม่มีนะคะ มาดูการทบทวนความรู้ของเราในวันนี้บ้างนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่เกิลนะคะนักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ด้วย ขึ้นบรรทัดใหม่เขียนคำชี้แจงนะคะ คุณครูจะมีคำ5คำ นักเรียนก็เขียนโจทย์เอาไว้1บรรทัดนะคะ ส่วนประโยคที่แต่งนักเรียนก็ขึ้นบรรทัดใหม่มา แล้วก็เขียนการแต่งประโยคลงไปเลยอีก1บรรทัดนะคะ ดังนั้น1ข้อนักเรียนจะต้องใช้พื้นที่2บรรทัดด้วยกันในการทำงานนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ